กิจกรรมวันนี้นะคะ คุณครูออนจะพาเด็กๆไปสำรวจผีเสื้อกันนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ รอบๆตัวคุณครูออนด้านหลังคุณครูออนเต็มไปด้วยอะไรเลยคะ ใช่ค่ะ เต็มไปด้วยฝูงผีเสื้อนะคะ เด็กๆ เด็กๆอยากเห็นไหมคะ ว่าผีเสื้อมีลักษณะยังไง เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆสวยไหมคะ ฝูงผีเสื้อของคุณครูออน ว้าว เต็มไปหมดเลย เด็กๆอยากรู้จักผีเสื้อแสนสวยกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้จักนะคะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูออนจะขอบอกเด็กๆก่อนนะคะว่าให้เด็กๆอย่าส่งเสียงดังนะคะ เพราะว่าผีเสื้อเป็นสัตว์ที่บอบบางมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นสัตว์ที่ตกใจง่ายนะคะ ถ้าเด็กๆส่งเสียงดังนะคะ ไม่งั้นนะคะ ผีเสื้อบินหนีกันหมดกันแน่เลยค่ะ เด็กๆ แล้วนะคะ คุณครูออนจะพาเด็กๆไปสำรวจนะคะ ระหว่างสำรวจผีเสื้อนะคะ ให้เด็กๆสังเกตดูลักษณะของผีเสื้อด้วยนะคะ และให้เด็กๆสังเกตดูพฤติกรรมของผีเสื้อด้วยนะคะ ว่าผีเสื้อกำลังทำอะไรนะคะ แต่เด็กๆอย่าส่งเสียงดังเป็นอันขาดเลยนะคะ เด็กๆ แล้ววันนี้คุณครูจะมาบอกว่า ผีเสื้อนะคะ นอกจากเป็นสัตว์ที่ตัวเล็กแล้วนะคะ แต่สามารถทำให้ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ได้นะคะทำให้ธรรมชาติดูสวยงดงามนะคะ ที่ไหนมีผีเสื้อนะคะ แสดงถึงว่าธรรมชาติที่นั่นต้องอุดมสมบูรณ์เลยค่ะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมที่จะไปสำรวจผีเสื้อกับคุณครูออนแล้ว งั้นตามไปเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากได้ไปสำรวจดูผีเสื้อแล้วนะคะ เด็กๆ ได้สังเกตกันไหมคะ ว่าลักษณะของผีเสื้อมีอะไรกันบ้างนะคะ งั้นคุณครูออนและเด็กๆ มาตอบพร้อมๆ กันเลยนะคะ ลักษณะของผีเสื้อนะคะ เราจะเรียงกันด้วยมีหนวดนะคะ มีหนวดแล้วก็มีตา มีตาแล้วมีอะไรอีกคะเด็ก มีลำตัวนะคะ มีลำตัวแล้วก็มีอะไรอีกคะลูก มีขา มีขาแล้วก็มีปีกที่หลากหลายสีสันที่สวยงามนะคะ เด็กๆ ประโยชน์ของผีเสื้อนะคะทำให้ธรรมชาติดูสดใสและงดงามนะคะ คุณครูออนขอฝากให้เด็กๆ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติด้วยนะคะ เมื่อลูกเจอสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นดอกไม้หรือผีเสื้ออย่าทำลายกันนะคะ เราต้องรู้จักอนุรักษ์ธรรมชาติจะทำให้โลกของเราน่าอยู่ยิ่งกว่าเดิมนะคะ เด็กๆ